เออถ้าบางทีก็ได้ถ่ายน้ำมูล
เออ ชมบรรยากาศ
นี่บางอย่างเขาก็ได้ถ่ายแต่น้ำนี่เขาก็ได้ถ่ายน้ำมูล
เออ บ่อย่างมันน้ำบ่เต็มน้ำบ่เต็มสะพาน
เออน้ำก็ติดก็เลย
มีหน้าที่ซ้อนมอไซค์เพื่อนเป็นคนขับก็เลยสนุกถ่ายเบิ่งบรรยากาศ ข้างทาง
อะไรที่ผม
น้ำป่าไหลหลากน้ำขุ่นปกติน้ำหม้องนี้มันสิเป็นน้ำใสนะบัดนี้พอดีน้ำมันมาจากข้างเทิงมันเลยน้ำขุ่น ชมบรรยากาศ สองข้างทางข้างห้วย ปลูกกอไผ่ไว้ริมห้วย กันขี้ดินเซาะเนาะ ปลูกยูคาไว้ปลูกอันนี้ไว้กันน้ำเซาะถ้าหม้องใดบ่ปลูกมันก็น้ำเซาะลงเนาะ เฮ็ดให้ตลิ่งพัง สิเปิดแต่นี่ฮอดบ้านว่ามันสิได้จักนาที เขาเจ้าอัน ซุมนี้เขาเจ้า มาเฮ็ดยามคืน
เนี่ยนี่
เออ
โอ้เขาเจ้ายังย่ำขึ้นย่ำแม่เขาเจ้าตั้งทักยกไว้
เออ เออยามคืนมันจั่งได้ปลาหลาย
โอ
แต่ว่าหม้อง้นั้นมันเป็นต้นมันนั่นแหมหม้องหั้นแหม
อืมต้นมาก
ต้น มันเลยได้ยามวันหม้องนี้มันเป็นปลายมันแล้ว
ว่าเขาว่าเขาเจ้าคือบ่ยกบ่ได้เขาเจ้ายกย่ำขึ้นเอา
อืม อืม
เขาบ่แดดเนาะเนาะ
อืม น้ำป่าไหลหลากมันเลยน้ำขุ่นเนาะมันเพิ่นว่ายายเพ็ญว่ามันมาจากบ้านทับปงพู้นว่าซั้นแล้วมันก็สิลงไปบ้านสีแก่
มันจะเพื่อน
แล้วมันก็สิลงไปอั่น ไปทะเลบัวแดงพู้นแหม
โอ้ลงหาดพุ่นเลยสิ
เออลงไปทะเลบัวแดงแล้วมันก็ลงไปแม่น้ำปาวโขงชีมูลไปทางไหนพู้น
เพราะว่าป่ามันหลายเนาะ
เออ
หลายคักเลย
นี่ละครั้งแรกที่มาทางเส้นได้ยินแต่อบต.เพิ่นว่าฝายบ้านด้วงฝายบ้านด้วงมันอยู่หม้องนี้บ่ฝายบ้านด้วง
แม่เพิ่นก็บอกไปสภาพ
ยามเว้าในสภาฝายบ้านด้วงฝายบ้านด้วง
เขาบ่รู้เรื่องเลยว่าอยู่หม้องใด
เออจักฝายบ้านด้วงมันอยู่หม้องใดเราบ่รู้นี่ล่ะฝายบ้านด้วง โอ้ผักขา ข้าวโพดอันใหม่ๆเป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บเด้บ่เชื่อ เออ เริ่มกินหาผู้กินนี่แซ่บเลย
ชีวิตชนบทก็มีความสุขอยู่แบบบ่ติดลบข้าวก็มีกิน ข้าวก็มีกินไฟฟ้าก็มีใช้เน็ตก็มีใช้เอาปานใด อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้กิน
ปลาก็หา
อยากกินชาบูก็ขี่รถไปกินในเมือง แต่ว่ากินทุกมื้อก็บ่มีเงินเนาะรายได้เรามันบ่มีทุกมื้อเนาะ
ไป เราได้บ่มีแต่บุญมีแต่มันรายได้บ่หลาย
เออ รายได้เรามันเป็นรายปีเนาะขายข้าวขายมัน รายได้ยูทูบเบอร์เราก็2 เดือนต่อเที่ย3 เดือนต่อเที่ย5 เดือนต่อเที่ย
เราบ่มีรายได้
เออ ถ้ามีรายได้ทุกเดือนก็ใครอยู่ดอก
ไม่กินสุด
เออโอ้คนขี่รถเก่งเนาะ
อืม
หนทางยากเนาะ
อืม ว่ามันได้รายได้ทุกเดือนเลยพี่
ของยายเพ็ญคักอยู่แล้วยายเพ็ญ
ภาคที่มันภาคที่
จะเป็นจั่งใดดอกอันของเพิ่นก็คือจั่งอันเอ้าฮอดในบ้านแล้วตัวนี้
อืม
จั่งนั้นอันมันคือโดดเลยเหรอใช้เวลาเท่าใดเบิ่งเวลากัน
ก็ถ่ายคลิปไลฟ์สดอะนะ
อันถ่ายคลิปใช้เวลา3 นาทีแหมมันตอนไปมันคือไกลเด้อเหรอ
เออตอนไปมันก็โดน
ตอนมามันคือใช้เวลา3 นาทีหนึ่ง
มันบ่โดนก็ยังว่าจะว่าจะไลฟ์สดมันเข้าเดี๋ยวมันก็ฮอด
ข้อยว่ามัน 10 โลพู้นแหมแต่ว่ามันพอ10 โลบ่เดะเนาะ
ว้ายประมาณโลกว่านี่
โอ้มันคือไกลถึงตอนไปแหม
ตอนไปมันไกลคือจังมื้อนั้นน่ะไปข้าวเดียว
อันข่อยเลยว่าจั่งซี้ล่ะอันยายเพ็ญข่อยสิอยู่นี่ดอกข่อยบ่ไปหม้องสุดท้ายดอกข่อยเมื่อยข่อยว่าจั่งซี้ล่ะ
ไอ้เหี้ยยังทางการบ่สุดเดิม
อือ เออ
ก็ใช่
เออ อันรถมันยอกทางอันเนาะ ข้อยว่าข่อยสิท่าอยู่หม้องนี้ดอกหม้องเพิ่นใส่แต่ดุมแหม โอ๊ยจักแม่นข่อยบ่ได้อั่น ถ่ายเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งเพิ่น
เออ โอ้ที่ซาเล้งมันแก่แห้งเลย
มันเต้นแรง อันมื้อนี้เจ้ากินก๋วยเตี๋ยวถ้วยจักบาท
30
30โอ้ยคือถูกแท้ถ้วยบักใหญ่
แซ่บอยู่เด้
บัดบ้านเราคือถ้วยละ50พู้น
ว่า
30กับ50ส่ำกันเลยเนาะก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งเนาะ
น่าจะไปที่
เส้นใดก็ไปตั่ว
ไปกับมึง
อืม โอ้ไป
มื้อนั้นเขาก็มาอยู่ไปที่นักกีฬา
เส้นบ้านแม่ลีตั่วนี่
ขอเรียนไปที่
มันต้องไปอีกซอยหนึ่งแล้วก็ง้อมา
ข่อยจะไปตรงไว้ได้นี่
ข้อยรู้อยู่ว่าเส้นบ้านสิไปสิแก่
ไปตรงเลยมันสิได้สองทางง่ายนะ ทางไงเลย นี่
บัดนี้ก็เลี้ยวซ้าย
ในบ้านที่แก่
เออบัดนี้เราก็เลี้ยวซ้ายกลับบ้าน ทางนี้ไปบ้านสิแก่ อันนี้สิเข้าสงเปื่อยแล้วเด้อนี่สิเข้าสงเปื่อยแล้วนี่
เขาเลยว่างใจบ่จะแน่นอน
เออ บ้านนี้มันสิฮอดซอยหนึ่งเลี้ยวซ้ายไปบ้านยายลิ
เจ้
เออ
จะบอกไปแล้วกันเดี๋ยวย่างยังไม่ต้องเลย
บ้านยายลิบ่ไกล
เจ้
เออเลี้ยวไปอีกหลักที่สามก็แม่น
จะบอกว่า
มาหลายรอบแล้วโอ้มันบ่ได้อยู่เส้นตรง
อยู่หม้องใด
มันเลี้ยวซ้ายไป
แล้วก็บอกไปถ้าเดียวหม้องใด
เออเดี๋ยวเออสิบอกว่า
บางจะเข้า
โอ้สิเลี้ยวไปสิไปบ้านยายลีบ่
เออที่ไปศาลซื่อๆนี่ล่ะ
เออ
ก็เห็นอีเทียเนาะ เราเพิ่นเคยมาเรียนมาดีก่อน ก็จะมาที่เรื่องบ่
ซอยทางหน้านี่ เลี้ยวซ้ายซอยทางหน้า ซอย
อาเจียมาเบิ่งหมอลำไปจากเฮียนเพิ่นตัว นี่บ่
เออ ได้ละ นี่เฮียนเพิ่น นี่เฮียนเพิ่น บ้านเลขที่ 104
นี่บ่
เออ
หลังนี้บ่
เออ
เราจะเฮ็ดค่ะ
อึ๊บ
ถูกต้องเด้บ่จะมา
เออ แม่นบ้านแม่ลีบ่ล่ะ นี่เห็นอันนี้ดอกไม้นั่น
เฮ็ดดอกไม้ได้หลายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
โอ้ สวัสดีค่ะ
เออ
กันมาจังไดไปจังได
มาตึกสะดุ้ง
ตึกสะดุ้งตึกไสล่ะ
เอาอันคือมีงานสีดำทุกมื้อแท้
ก็คือขาวดำดู พี่น้อง
มื้อใดก็ว่าไปงานสีดำ
งานขาวดำมาตามาไปเผาศพมาตามาวังใด
พากันเมียแห้งเลยมาก่อนซุมนั้น
ไปตึกไสตึกพุ่นน่ะ
พูดละหัวสุดห้วยพุ่นน่ะ
ไปกับไผล่ะ
สวัสดีค่ะคุณตา
หลาย
บ่ได้ไปตึกก็มีเห็นบ่ผี
ป้าตัวบ่ได้ไปตึกก็มี
ตาเพิ่นไปเฮาตามาเพิ่นไปหน้า
โอ้เพิ่นไปใส่ตรงใส่ลีเอาบ่
สะดุ้งบ่สะดุ้งสะดุ้งใหญ่สะดุ้งอยู่หน้าน้ำเฮาตาแหง
แม่อยู่หม่องใด
พวกเจ้าไปฟังทั้งพุ่นหมองห้วยกุ้งกว้างละหน้าข่อย
เออ
หน้าห้วยกว้างๆแล้วพากันไปพุ่นล่ะ
แต่ว่าตัวข่อยอยู่ฟังนี่ตัวข่อยอยู่ฟังนี่หน้า
เขาได้ปลาหลายอีหลีเขาเจ้าหาบมาว่าซั่น
ก็สิแวะอยากเห็นเฮียนซื่อๆก็เลยแวะมาเบิ่ง
อันเพิ่นเฮาตามาฮอดมาเพิ่นไปหน้าเพิ่นไปตัดหญ้า